Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ AP ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ AP อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาประกาศผลผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับGiveAway ที่ AP ได้จัดเป็นเซตไว้ให้เนาะทั้งหมด 3 เซตด้วยกันก็จะมีรางวัลใหญ่นะคะ เป็นรางวัลที่ 1 แล้วก็ 2 3 คือทุกชิ้นทุกอย่างก็จะจัดรวมใส่ในกระเป๋าที่ AP ได้ทำวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะว่ายอด Subscriber ของ AP ครบจำนวนที่แบบชอบเลขนี้มากก็คือเลข 2 นะคะ ก็ทั้งหมดที่ได้ยอดมาก็ทั้งหมด 222 ท่านนะคะ ก็ 222 subscriber นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม AP มาตลอดนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ หลังๆก็เริ่มมาพูดคุยกันเยอะมากขึ้นนะคะ อันนี้ขอบคุณจริงๆเลยที่แบบ ทุกคนเอ็นดูเนาะก็ เนื่องด้วยจาก AP ก็เป็นน้องใหม่ทางยูทูบเบอร์เนาะก็ยังทำไม่ได้ดี 100% สักเท่าไหร่ แต่ก็พยายามตั้งใจทำด้วยใจนะคะ แล้วก็วันนี้แฮปปี้มากมีความสุขมากนะคะ ก็ยอดถึงที่ชอบแล้วและอีกอย่างหนึ่งยอดทาง เพจ Facebook นะคะ อันนั้นปาไปเกือบ 2,222 แจกไปเรียบร้อยแล้วทางหน้าแฟนเพจนะคะ ส่วนยอดกดไลค์ตรงนั้นเนาะ อันนี้เป็นทางช่อง Channel YouTube นะคะ ก็เลย AP ได้ทำวิดีโอ GiveAway ไว้ก่อนหน้านี้สัก 2-3 วิดีโอแล้วแหละ ถ้าเพื่อนๆติดตามก็น่าจะทราบดีนะคะ แล้วก็มาร่วมสนุกรายชื่อผู้ที่ร่วมสนุกเยอะมาก แบบเห็นทุกคนคอมเมนต์มาแบบตอบไม่ทันนะคะ อันนี้ขออภัยเดี๋ยว AP พูดขอบคุณทางนี้เลยและกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่คอมเมนต์มาแนะนำตัวแล้วก็ทักทายกันนะคะ เม้นต์อันไหนที่ AP ไม่ได้ ตอบไปนะคะ ก็ไม่ ต้องน้อยใจนะคะ อันนี้ บางทีแบบมันเข้ามาแล้วเผอิญว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่ที่บ้านนะคะ มันก็เลยรันทางมือถือเนาะ มันก็ อาจจะเห็นช้านิดนึง แต่ทุกคนที่เม้นต์นะคะ AP ให้สิทธิ์ทุกคนมาร่วมจับลุ้นรางวัลกันทุกคนนะคะ แต่วันนี้ขอบอกก่อนว่า ของที่ AP แจกทั้งหมด 3 เซตที่พูดไปข้างต้นแล้ว วันนี้ AP อัดคลิปเฉลยอัดคลิปจับผู้โชคดีนะคะ ก็ อัดที่ ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ได้ทำที่บ้านเนาะ ก็เลยไม่มีของรางวัลมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้หรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูและยังไม่ทราบว่าของรางวัลเป็นอะไร ให้ย้อนกลับไปดูรีวิววิดีโอที่ AP ทำเป็น GiveAway Subscriber 222 นะคะ ก็ ไปเลือกดูได้ว่าเซต 1 2 3 มีอะไรบ้าง แต่วันนี้ไม่ต้องเลือกแล้ว รายชื่อทั้งหมดทั้งมวล อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ AP ได้ นั่งทำเองเลย เยอะมาก เดี๋ยวจะจับผู้โชคดีที่ได้รางวัลที่1ก่อน ที่2ที่3ตามมานะคะ ก็ จับเลยแล้วกันไม่มีอะไร จะให้คุณสามีมาจับก็เอาไหมคะ คุณสาอยากจับไหม คุณสาไม่อยากจับ อันนี้ขอเป็น AP จับให้ทั้งหมดเลยนะคะ3ท่านเดี๋ยวมาดูผู้โชคดีท่านแรกดีกว่า อันนี้เป็นรางวัลที่1นะคะ เป็นกระเป๋าเซ็ตใหญ่เลยของลังโคมที่ AP ไม่ใช่สิ ของคาแรงที่ AP ทำให้ใบใหญ่นะคะ ก็มีของ ทั้งหมดในนั้นเยอะมาก <laughs> ต้องไปดูไปลื้อเอานะคะ ผู้โชคดีท่านแรกที่ได้กระเป๋ารางวัลที่1นะคะ รางวัลใบใหญ่เลย ได้แก่ อุ้ย ร่วงกระเด็นออกมาเดี๋ยวใส่ไปใหม่นะคะ ตาดำตาดำตาดำ ผู้โชคดีจะอยู่ในมือของ AP แล้วนะ มาดูกันว่าใครจะได้ของรางวัลเซตที่1เซตรางวัล1อะเซตใหญ่สุดนะคะ ท่านที่โชคดีได้แก่ ID นะคะ ID นี้เลย แล้วก็ชื่อคุณหนามนะคะ อันนี้ได้รางวัลที่1นะคะ ถ้า คุณหนามดูอยู่นะคะ รบกวนติดต่อ AP ทางช่อง Inbox นะคะ ของแฟนเพจ Facebook เนาะ ติดต่อกลับมานะคะ แล้ว AP จะได้ทักทายแล้วก็ขอที่อยู่จัดส่งนะจ๊ะ คุณหนามได้รางวัลที่1นะคะ ยินดีด้วย เย้ เอฟเฟกต์ไม่มีทำเอง จบค่ะ <laughs> โอเค รางวัลที่2บ้างดีกว่า เป็นเซตกระเป๋าลังโคม แล้วข้างในก็มีของทั้งหมดทั้งมวลเยอะเหมือนกัน แน่นเหมือนกัน แต่อาจจะน้อยกว่ารางวัลที่1 แต่รับรองทุกคนแฮปปี้แน่ๆนะคะ มาดูเซตที่2ได้แก่ ผู้โชคดี ทาดำทาดำทาดำ เอฟเฟกต์ทำเอง แฮปปี้ อยู่นี่นะคะ ได้แก่ ID ที่ชื่อว่า <laughs> กลัวอ่านผิดนะคะ ให้ดูเลยชื่อ ID อันนี้นะคะข้างบนแล้วก็ชื่อคุณเมย์นะคะ ได้เซตรางวัลที่2ไปนะคะ เดี๋ยวติดต่อ AP ทางช่อง แฟนเพจ Facebook ที่เป็น inbox นะคะ เพื่อ AP จะได้ขอที่อยู่แล้วก็ทักทายกันเนาะ เย้ ดีใจด้วย ได้เซตที่2นะคะ ต่อไป เซตสุดท้ายเซตที่3จับแบบรัวๆเลยนะคะ อาจจะยุ่งยากนิดนึงคือนอกสถานที่ไม่มีอุปกรณ์นะคะก็มาใช้กล่องที่หาได้ภายในห้องเนี่ยแหละค่ะ เซตสุดท้ายเซตที่3นะคะได้แก่ ใครเนาะใครเนาะใครเนาะ แถแดมแถแดมแถแดมอันนี้นะคะได้แล้วเดี๋ยววางก่อน ผู้โชคดีเซตที่3ท่านสุดท้ายได้แก่ ID ที่ชื่อว่าตาดำตาดำตาดำเอฟเฟกต์ผสมผสานรวมกันนะคะ ID คลีโอพัทราคุณจอยนั่นเองค่ะ คุณจอยได้เซตที่3นะคะยินดีด้วยเย้ เดี๋ยวรบกวนติดต่อ AP ทางช่อง Inbox นะคะแล้วก็จะได้ คุยแล้วก็แลกที่อยู่กันนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลได้และผู้โชคดีทั้ง3ท่านนะคะ รางวัลที่1ได้แก่คุณหนามนะคะ รางวัลที่2ได้แก่คุณเมย์และรางวัลสุดท้ายได้แก่คุณจอย ผู้โชคดีทั้ง3ท่านนะคะรบกวนติดต่อ AP ทาง Inbox นะคะจะได้ขอที่อยู่จัดส่งของให้เนาะถ้าเร็วที่สุดก็ยิ่งดีค่ะเพราะว่า AP จะได้ส่งของก่อนสิ้นปีเนาะจะได้เอาไปใช้กันนะคะเร็วๆเพราะว่าทุกอย่าง AP จะส่งแบบ EMS ให้ถึงด่วนจีเลยเพื่อเพื่อนๆจะได้รีบๆไปดูนะคะเผื่อแบบ happy สิ่งไหนเนาะรับรองว่า3ท่านผู้โชคดีคงตื่นเต้นแล้วแหละเนาะขอบคุณนะคะทุกคนที่ร่วมสนุกท่านที่ไม่ได้รับ เป็นผู้โชคดีตรงนี้นะคะไม่ต้องเสียใจเดี๋ยว AP มีกิจกรรมเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะยิ่งใกล้ๆสิ้นปียิ่งกระหน่ำเข้ามาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวล็อตหน้าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่เราจะมา give away เพื่อนๆนะคะก็รอติดตามทางช่อง Channel YouTube AP Apple นะคะแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ AP Makeup นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยจากใจจริงๆนะคะตื่นเต้นมากตั้งแต่ ยอด Subscriber บางท่านนี่แบบมาติดตามตั้งแต่มีแค่ 10-20 ท่านอะไรอย่างงี้ที่กดไลค์นะคะก็แบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบอันนี้หลักร้อยถึงมันจะน้อยสำหรับท่านอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ AP ว่าแบบ อันเนี้ยมันเหมือนแบบ <laughs> ครอบครัวที่อบอุ่นถูกไหมคะ <laughs> ดูแลกันทั่วถึงแต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะพยายามใส่ใจมากขึ้นเป็นทวีคูณนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมาตลอดนะแล้วก็มีอะไรติชมก็เม้นบอก AP ได้เลยหรือใครอยากจะสอบถามหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ AP รีวิวไปก็ถามมาทางหลังไมค์ได้ทาง inbox ได้นะคะเผื่อ AP ว่างก็จะตอบดีใจตื่นเต้นถ้า AP ว่างทันทีก็จะตอบทันทีเลยนะคะถ้าไม่ว่างก็เก็บ spare ไว้เดี๋ยว AP กลับมาตอบนะคะแต่ยังไงตอบทุกคำถามทุกคนแน่นอนค่ะวันนี้ไปแล้ว ไฟอาจจะไม่ได้แบบสว่างนะคะวันนี้ต้องขออภัยเพราะว่า ที่โรงแรมที่พักนะคะ ก็เป็นไฟที่แบบไม่มีไฟสีขาว มีแต่ไฟสีแดงแบบ สลัวสลัวอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงดู AP สวยขึ้นมาหรือเปล่า แอบทาปากส้มๆ แป๊ดๆให้เห็นนะคะ เพื่อจะได้ไม่ดูจืดชืดไปฉากหลังก็มีสีสันมีน้องหวานเจี๊ยบมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาพักที่พัทยานะคะ ก็พาเจ้าหวานเจี๊ยบมาด้วย โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งวันนี้ไปแล้วแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ